เฮ้ย เข้าหมู่บ้านไม่ได้
เข้าไม่ได้
คือแบบไม่มีสัญญาณเลย ห้ามเข้าอันตราย
ก็มันเป็นพายุอ่ะ
ถามสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำวันนี้เราอยู่กันที่
แม่กำปอง คือฝนตก ระหว่างทางมีดินสไลด์ มี
เสาไฟล้มรถ
เสาไฟล้ม เกือบจะมากันไม่ได้แล้ว
แต่ว่าความอยากมาเที่ยวอ่ะยังไงก็ต้องมา
ถึงจะติดขัดอะไรเราก็จะมาให้ได้ เราออกมาขึ้นรถตู้ที่ตลาดวโรรสเชียงใหม่ ตั้งแต่ 7:40 ถึงนี่เพิ่งลงเนาะประมาณ 9:30 ก็โอเค เช้ามากแล้วก็หนาวมากด้วย
อย่างเงี้ยที่เขาถ่ายรูปกันอ่ะ
อ๋อ ใช่ตอนแรกอะจองที่พักไว้อีกหมู่บ้านนึงแล้วอะไรวะเขาบอกว่าเข้าหมู่บ้านไม่ได้เราก็เลยต้องยกเลิกไป
ดิน คือมันเข้าไม่ได้ ก็เลยมา walk in หาที่พักเอาที่นี่
ใช่แล้วเรามาช่วง low season เนาะก็เลยแบบคนไม่เยอะน่าจะ walk in ไหวอยู่ ดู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 สวยเนาะน้ำอย่างแรงบอกเลยฝุ่นมาก
สอบถามห้องพักได้ที่ไหนนะคะ
เนี่ยฮะ
วันนี้มีห้องว่างไหมคะ
ตอนนี้ห้องไม่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ครับ
ตอนนี้ไฟดับ
ไฟดับครับไฟดับตอนรุ่งเช้านี่แหละครับฝนมันตกหนักเมื่อคืนน้ำแรงด้วย
อ๋อ
เมื่อคืนท่วมทางเดินหมด
โอ้ขึ้นไปนั่นเลยเหรอ
ขนาดห้องของเราน้ำเอง
จุดไฟนะเพราะไฟดับใช่ไหม
ได้เที่ยวมันจะเป็นราบรื่นได้ยังไงวะก็ต้องแบบมีอุปสรรคบ้างเดี๋ยวมันไม่สนุก
เนี่ยค่ะมีน้ำร้อนนะ
เกม
แต่แบบ น่าจะอุ่นๆแล้วอุ้ยหก550ต่อคน น้ำป่าไหลหลากนิดหน่อย
ไม่หน่อยอะ
เรามาถึงก็ได้กินอะไรอุ่นๆฟรี อากาศแบบลมเย็นๆหนาวเลยแหละ ฝนก็ตกไปอีกถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย คือแบบไม่มีสัญญาณเลยจะลงรูปทีก็คงต้องรอลงไปถึงข้างล่างหรือเปล่าถึงจะลงได้ โอ้หมอกลงเยอะเลยอะ
หมอกด้วยฝนด้วย
เออ มองไม่เห็นแล้วตอนแรกยังเห็นเป็นแบบ
พรุ่งนี้อีก2 วันวันที่3
<gasps>
คือ
มาผิดวันไปเลย
อะไร มีโกส ร้านกาแฟยังไม่เปิดอ่ะไม่มีไฟอ่ะ
เปิดนะคะ มีร้านกาแฟอย่างเดียวเหรอคะข้างบน
แต่ไม่มีไฟฮะ
อ๋อ
โอ้ฝนตกเป็นละอองมากๆอะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกนะแต่
เออ น่ากินไหม อุ้ยน่ากินอ่ะอันเนี้ยดูสิ เอ้ยถึงแล้ว
ชีวิตที่ดี
คือไฟไม่ติดเขาว่าไฟดับ
มันก็ต้องอย่างนั้นบอกว่าไฟไม่ติดเพราะว่าไฟดับ
ฝนตกไฟดับ ไป เดินทาง ดูดิโหดินสไลด์หมดเลย ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็ ระวังฝนฟ้าอากาศ โอ้ my god อยากถอดรองเท้าเดินเลยอ่ะ
ที่ทางพัง
โอ้ คือแบบ ทั้งต้นเลยอ่ะเนี่ย เชี่ย มันเป็นธารน้ำตกหรือว่าน้ำล้นออกมา ถ้าจะไปคือเอาอีแตะมาดีกว่า ฝนลงอีกแล้วลงหนักเลยคราวนี้ มาเที่ยวพร้อมกับดินสไลด์
มีใครเคยเป็นไหมมาแล้วไปไหนไม่ได้อะ
<laughs> รีวิวมาเที่ยวช่วงหน้าฝน สองที่แล้วนะสองที่แล้วนะฝนอะสองที่แล้วนะเราจะเดินเที่ยวลงไปข้างล่างไหม
แบบนี้ไปค่ะ
ไปค่ะไปเราจะไม่หยุดอันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าดอกกำปองแรงมากขุ่นมากด้วย น้ำลงเล่นไม่ได้เนาะแบบนี้จะบ้าหรือเปล่าใครจะมาเล่น ยังไม่เปิด
หรือเราควรกลับไปนอนโง่
<laughs> นอนงอๆอยู่บนเตียง โอ้ เฮ้ยจากเมื่อเช้านี่น้ำไหลหลากอันนี้น้ำลดแล้ว
พักทีไหม อ๋อครับร้านเมื่อกี้อีกคนก็เดินขึ้นไปเขาไปเที่ยวมั้งเพราะว่าไฟไม่มามันก็ยังปิดอยู่
ค่ะ อ๋อ แล้วไฟจะมาเมื่อไหร่อะคะ
ก็มาภายในเย็นนี้เพราะมีงานศพ
อ๋อภายในเย็นนี้
ที่วัดมีศพอยู่เขาปักเสร็จไม่เสร็จยังไงเขาต้องโรยสายให้ไฟมาให้ได้คืนนี้แต่น้ำก็ยังไม่ใสเส้นนี้น่าจะมีดินสไลด์
ร้านกาแฟ
เดินไปเรื่อย
โอเคขอบคุณค่ะ ชมนกชมไม้ปิด เราก็เดินกันต่อ
ปิดทุกร้านอาหารวันนี้
เออใช่ไหมเพราะไฟดับเขาปิดทุกร้านเลย อันนี้ก็ ระหว่างทางก็มีดินสไลด์ปะปาย เต้าลา
ปกติมันก็ตกธรรมดาเนี่ยเนาะก็ชั่วโมง
อ๋อ แต่เมื่อคืนตกหนักเลย
แล้วมันก็หยุดมันเป็นทั้งคืนเลยอะลูก ตกเยอะมากโอ้โห
เพิ่งหยุดหรือเปล่าคะตั้งแต่
ยังไม่ชัวร์เลยเนี่ยยังไม่ตกเลย
<laughs>
เพราะมันเป็นพายุอ่ะ พายุเข้ามาทางจีนอ่ะมาจากจีนมาเข้าทางสายเหนือมาทาง
อ๋อ อยากเล่นอยากเล่น บอกว่าห้ามเข้าอันตรายแล้วดูดินสไลด์ข้างบนอันตรายแน่ๆไปเดินทางกัน อันนี้ร้านปิด อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าไฟดับไม่มีไฟ และแล้วเนาะในที่สุดไฟก็มาดู
ถ่ายด้วยถ่ายไปเนี่ย
โอ้โหไฟมาแล้วว่าดีใจอ่ะเราจะได้ใช้
ไฟนี่
Wi-Fi กันแล้ว <laughs> ในเมื่อที่ห้องมีไฟแล้วเราจะขอรีวิวห้องนิดนึงอ่ะ เริ่มที่แรกอ่ะอันนี้ประตูเนาะก็จะมีเตียงเลยนะมีเตียงคืออันนี้เรานอนไปแล้วตั้ง2รอบมีทีวีด้วยดู แล้วมีผ้าห่มให้นี่ ห้องนะมีฝักบัวอันนึงแต่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำอุ่นหรือเปล่าอ่ะลองเปิดก่อนนะว่ามันจะเป็นน้ำอุ่นหรือเปล่าอ่ะโอ้โห คือแบบฝนเพิ่งตกอ่ะแล้วแบบน้ำมันเป็นน้ำอันเนี้ยก็เนาะอย่างนี้ก็คงเป็นกันทุกโรงแรมอ่ะอันนี้ มีชักโครก เนาะ อุ้ยน้ำอุ่นอยู่นะอ้ำเออน้ำร้อนด้วยเนี่ย เออร้อน อีกสักพักนี่คือแบบเนี่ยมือร้อนมือแบบแดงเลยอ่ะ เราเปิดน้ำให้แบบ น้ำหายขุ่นก่อนจะได้ใช้ได้ อ่ะแล้วลืมอีกอย่างหนึ่งเขามีพัดลมให้1ตัวนะคะแต่คือช่วงนี้มันอากาศมันเย็นเนาะมันมีฝนมีอะไร แค่นี้แหละจบการรีวิวค่ะ โอเคตอนนี้เวลาทุ่มเห็นดิ
เห็นเหรอพี่เห็นหนูด้วยเหรอ
2 ทุ่ม <laughs> เราจะออกมาเที่ยวไฟข้างนอกนะ สวยอยู่นะแบบมันจะเป็นไฟเหลืองๆเนาะ ไหนได้อะไรมาดูสิ
ไข่
ไหนดูโชว์หน่อย
เปิดกางเกงดิ
เอ้ย
ไม่ใช่ เห็นไหม
ไข่ปาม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 
ปามปามปาม ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว กลับ อาหารมื้อเช้าของเรานะคะ เป็นข้าวต้ม มีไข่ลวกด้วย มีขนมปังด้วยนะ เป็นขนมปังทาแยม นี่เราจะไป
ไปน้ำตา
เขาบอกว่าเดินไปอีก1 กิโล
โลกกว่า
ไป
เดินไม่ไหวผู้หญิง
เขาหลวงเราก็ไปมาแล้ว กี่กิโลนะเขาหลวงอะ
เกือบสี่กว่า
4 กว่าเหรอ
สี่กว่าแบบเนี้ย
แบบเนี้ย แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากเดินใช่ไหมเขาบอกว่ามีรถนำเที่ยวเนาะไปกับ
40 บาท
40 รอบละ20มีทางลัดไปน้ำตก
ลองมันจะรัดจริงเปล่า
เออ ไป ทางไปน้ำตก300 เมตร นี่ทุกคนหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านทั้งนั้นเลย เฮ้ย ว่าใดยวง ทางเป็นหินเนาะ ไม่ได้แฉะนะเป็นหิน โอ้มีเสียง มีเสียง อันนี้ถือว่าถึงแล้วไหมอะหรือว่าต้องไปอีกปะ ดูดิ น่าจะมีขึ้นไปอีกนะ อันนี้น่าจะเป็นแค่แบบ ปลายทางอะ น่าจะมีไปอีกเนี่ย มีทางเดินขึ้นไปอีก
เออเปิดเฉย
วันนี้มาร้านกาแฟ ทัดดู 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 โอ้เดี๋ยวเราจะเดินลงกัน โอ้โห ร้านกาแฟหรือป่าอะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่จะเดินลงไปถึง ยังไม่ถึงอีกหรอ ดูต้องเดินไปอีกลึกลับเหลือเกิน เล่นเยอะจังเลย เอา ค่ะ มันก็จะเป็นบันไดนะ โอ้ เฮ้ยอะ โอ้ยมันยุบยากนึกว่าจะไม่ยุบยาก โอ้ยไม่น่ามองลงไปข้างล่างเลยเวรกรรม เออเด้อเด้อเด้อ ยุบยาบ เฮ้ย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 อย่าวิ่งอย่าวิ่งมันยุบยาบ มีคนมาเปิดประตูให้ นี่ค่ะ คือ เมาสะพาน ยวบยวบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับรอบ 11:20 นั่งรอรถตู้ ตอนนี้ 11 โมง เช้า